อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อดทนให้ได้กับสี่เรื่องนี้นะ ฟังไปทำใจสบายๆ ขอให้มีความสุขนะ คุณโยมคำว่าอดคืออยากได้แต่ไม่ได้นะ ส่วนคำว่าทนเนี่ยคือไม่อยากได้เลยนะ แต่ต้องได้ก็ทนกันไป ในแต่ละวันจึงมีเรื่องที่คอยมาทดสอบจิตใจของเราตลอดเวลา แต่หลักๆ อดทนให้ได้กับสี่เรื่องนี้นะ หนึ่ง อดทนต่อความยากลำบาก พูดง่ายๆ คือทนแดดทนลมทนฝน ทนต่อธรรมชาติที่ไม่เอื้ออำนวยต่างๆเนี่ย สอง อดทนต่อทุกขเวทนา อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนิดๆหน่อยๆเนี่ยขอให้ทนไว้นะ และก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองต่อไป และ สาม อดทนต่อการกระทบกระทั่ง แน่นอนว่าการอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยนิสัยใจคอก็ย่อมแตกต่างกันไป ย่อมก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งต่างๆ ขอให้อดทนไว้นะ และ สี่ อดทนต่อความยั่วยวนต่างๆ คืออดทนต่ออำนาจกิเลสในใจของเรา ถือว่าเป็นการอดทนขั้นสูงเลยนะ ต้องใช้การทำสมาธิเป็นหลัก เพราะต้นเหตุเกิดจากใจของเรา ฝากไว้นะ ในแต่ละวันขอให้ฝึกการอดทนทั้งสี่เรื่องนี้ เพราะเป็นพื้นฐานที่เราต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน ลองไปฝึกกันดูนะ